สวัสดีครับ มาดูพื้นที่ ที่อยู่ ติดกับ สวนยางพาราที่ผมปลูกสลับกับไม้ป่าไว้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่างระดับที่หน้าดินผมนำไป ถมที่ ต่ำหรือทำถนนตรงนี้มา หน้าดินไม่ค่อยมีปุ๋ย ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ ผมก็เลยเอาไม้ป่า มาปลูกไว้ แล้วก็เอาฟางมาห่มไว้ที่โคนเหง้า ที่เขาเจริญเติบโตได้ก็เพราะว่าปุ๋ยที่มันไหลลงมาจากสวนยางพาราของผม ถ้าจะปลูกพืชอย่างอื่น ก็คงไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ปลูกไม้ป่าไว้ดีกว่าครับ ในอนาคต ไม้ป่าพวกนี้ จะเป็นที่ที่ เรา จะได้พูดถึง เพราะราคาของเขาในอนาคตแล้ว จะ เป็นราคาที่น่าฟัง เป็นราคาที่บอกได้เลยว่า ดีกว่าปล่อยที่ว่างๆไว้ไม่เกิดประโยชน์ครับ ที่ริมถนน